เอาเอาเอา เฮ้ยน้ำร้อนน้ำร้อนน้ำร้อน พอพอพอ ได้ไงน้ำร้อน แต่ก็บอกเลยว่าอย่าง โอ้ สาดน้ำร้อนเลยเว้ย เล่นอะไรกัน จะได้กินไหมเนี่ย
นี่กันเล่วะนี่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 กันเล่ไว้ นี่เล่ไว้เออเอาเลย เล่ไว้เนี่ยตอนเล่ไว้ เนี่ยใช่มันตั้งใจ
เสียอารมณ์เสียอารมณ์แล้วครับเล่นกันอย่างเงี้ย พอเลยนะพอเลยนะ
มันเป็นคนช่วยแต่พอได้ช่วยยืนควายมาตรงนู้นเลยแน่อยู่นี่
กินข้าวไม่ได้เล่นนาน
พ่อมาตาหนูกินข้าวอีกยังโซ่มาเลย
เสียอารมณ์
เอ้ย ฉุนฉุนฉุน
ไม่ ไม่ใช่